ปัญหาในการทำงานในการใส่เครื่องหมายหน้าหัวข้อที่เป็นรายการย่อยในโปรแกรม Microsoft Word จะหมดไป เมื่อได้ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับครูเอสอนทำ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคำสั่งที่มีชื่อว่า Bullets หรือเครื่องหมายหน้าหัวข้อ เราลองไปดูตัวอย่างงานกันเลยครับ เราได้สมมุติหัวข้อของงานนี้เอาไว้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวของไทย แล้วก็ได้มีการ list รายชื่อของสถานที่ท่องเที่ยวเอาไว้ ถ้าเราได้มีการ list รายชื่อเอาไว้เนี่ย โดยปกติแล้วเราก็มักจะมีการใส่เครื่องหมายเอาไว้ที่ด้านหน้าของรายการย่อยพวกนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่านี่คือรายการย่อย โดยปกติเนี่ยหลายท่านก็อาจจะมีการใส่เครื่องหมายหลากหลายชนิด เช่นใส่เครื่องหมายแดดใส่เครื่องหมายบวก ก็แล้วแต่ที่แต่ละท่านจะใส่ลงไปนะครับ แต่เชื่อได้เลยว่าหลายท่านเนี่ยเวลาใส่อาจจะไม่รู้วิธีการใส่เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว นั่นก็หมายความว่าสมมุติว่ามี 10 รายการย่อย แต่ละท่านก็จะมานั่งใส่เครื่องหมายแดดที่ด้านหน้าทุกรายการอย่างนี้ ถามว่าได้ไหม มันก็ได้ แต่ถามว่าเสียเวลาไหม เสียเวลาอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะรายการย่อยที่มีเป็นจำนวนมากๆ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว เราจะแก้ปัญหาพวกนั้นออกไปได้นะครับทำให้งานของเราเกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ก็คือเราจะมาดูในหัวข้อเรื่องของ bullets หรือว่าเครื่องหมายหน้าข้อนะครับ วิธีการก็คือเราจะนำเมาส์เนี่ยไปคลิกเอาไว้ณบรรทัดนั้นๆที่เราต้องการจะใส่เครื่องหมายตัวนี้ลงไป โดยเวลานำเมาส์ไปวางไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไว้ด้านหน้านะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าคำสั่ง bullets เนี่ยมันจะบังคับอยู่แล้วว่าเมื่อเวลาเรียกใช้คำสั่งนี้ลงไป เครื่องหมายจะถูกไปใส่เอาไว้ที่ด้านหน้าหัวข้อนั้นๆ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราต้องการที่จะใส่ bullets ที่ด้านหน้าของภูเก็ต เราก็เอาเมาส์คลิกลงไปเลยที่บรรทัดของภูเก็ต จากนั้นก็ไปที่แท็บ Home นะครับ แล้วเลื่อนไปที่กลุ่มของ paragraph ตัวนี้ จากนั้นให้เลือกหาเครื่องมือตัวนี้นะครับ ใช้ชื่อว่า Bullets จากนั้นคลิกลงไปเลย เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่ามันก็จะเกิดสัญลักษณ์ซึ่งเป็นวงกลมตัวนี้ขึ้นมาไปที่ด้านหน้าของภูเก็ต โดยเราไม่จำเป็นเลยว่าเราจะต้องนำเมาส์ไปไว้ที่ด้านหน้าสุด ลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ สมมุติไปใส่ที่ภูกระดึง เราก็เอาเมาส์วางลงไปที่บรรทัดของภูกระดึง คราวนี้ครูเอจะลองวางไปตรงกลางเลย แล้วก็ไปคลิกอีกครั้งหนึ่งที่ Bullets มันก็จะใส่เครื่องหมาย bullet ลงไปให้ แต่คราวนี้ถ้ามันมีหลายหัวข้อหลายรายการย่อยเราจะมานั่งใส่ทีละรายการมันก็จะเสียเวลานะครับ ง่ายที่สุดเลยคือเวลาเราปฏิบัติให้เราไฮไลท์ลงไป มี 20 รายการมี 30 รายการก็ไฮไลท์ลงไปอย่างนี้จากนั้นก็คลิกไปที่ Bullet เพียงครั้งเดียว ทุกรายการย่อยจะถูกใส่เครื่องหมาย Bullet ตัวนี้ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวดเร็วไหมครับเราจะเห็นว่าเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาที่จะใส่ทีละรายการเลย ถ้าใส่ไปแล้วเราอยากจะเอาเครื่องหมายตัวนี้ออกเราก็แค่คลิกซ้ำลงไปที่ Bullet อีกหนึ่งครั้ง นะครับ Bullet ต่างๆก็จะหายไป นี่คือข้อดีของการใส่ Bullet นะครับข้อแรกเลยที่เราเห็นก็คือรวดเร็ว มาดูประการที่2เราลองใส่ลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติมขึ้นมา มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าเราจะเพิ่มเติมลงไปหลัง ด้านล่างของภูกระดึง เราก็เอาเมาส์ไปวางไว้ที่ด้านหลังของภูกระดึงนะครับและ Enter ลงมา เห็นอะไรไหมครับ เราจะเห็นว่า Bullet มันจะติดตามลงมาด้วยจากนั้นเราก็พิมพ์ อย่างเช่นพิมพ์เป็นเขาใหญ่ ถ้าเรา Enter ลงมาอีกครั้งหนึ่ง Bullet มันก็จะตามลงมาอีก ก็จะเห็นว่าเราไม่ต้องมานั่งใส่ ลงไปทีละครั้งทีละครั้งนะครับ Enter ลงมา Bullet จะตามลงมาเรื่อยๆ แล้วถ้าเราอยากจะไปแทรก Bullet ที่ระหว่างแถวอื่นๆทำได้ไหม Bullet จะตามลงมาไหมต้องทดลองดู เช่นครูเอจะใส่สถานที่ท่องเที่ยวลงไปหนึ่งสถานที่โดยเอาไว้ด้านล่างของเขาเขียวก็นำเมาส์ไปวางที่ด้านล่างของเขาเขียวแล้วก็ Enter ลงมา ก็จะเห็นว่าเหมือนกันเลยคือ Bullet จะตามลงมาด้วยแล้วเราก็สามารถพิมพ์สถานที่ท่องเที่ยวหรือพิมพ์รายการอื่นๆตามของเราลงไปได้เช่นครูเอจะพิมพ์ลงไปเป็น เกาะช้าง อย่างนี้ นะครับนี่คือความรวดเร็วและก็ข้อดีอีกหนึ่งประการของการใช้ Bullet แล้วถ้าเราบอกว่า Bullet ที่เราแทรกลงไปนั้นมันไม่สวย เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ Bullet ที่เป็น รูปนี้ตลอด วิธีการง่ายๆนะครับครูเอจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับก็คือแรงเงาลงไปก่อนแล้วก็ไปที่ Bullet เหมือนเดิมคลิกตัวหัวลูกศรลงมานะครับ จากนั้นมันจะมี Bullet ตัวอื่นให้เลือก มีตัวอื่นให้เลือก ดูซิว่าเราพอใจไหมที่เราจะใช้ที่เขามีรายการให้เลือกตรงนี้ สมมุติว่าเราไม่พอใจ เราก็คลิกลงไปที่ define new bullet คลิกลงไป พอเราคลิกลงมาที่ define new bullet แล้ว ให้เราไปที่คำว่า symbols นะครับ คลิกลงไป มันจะเปิด dialog box ที่เป็นลักษณะของ symbol ขึ้นมา อันนี้หน้าตามันจะคล้ายกับตอนที่ครูเอเคยสอนให้ใส่เรื่อง symbol เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนที่ฟอนต์ คลิกลงมา คงยังไม่ลืมนะครับว่าเราจะต้องเลือกฟอนต์ที่มีชื่อว่า Wingdings ตัวนี้ ก็จะมีสัญลักษณ์ให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ สมมุติว่าครูเอเลือกเป็นตัวบนสุดเลยละกัน เอาเป็นรูปดินสอ ก็คลิกลงไป แล้วก็โอเค แล้วก็โอเคออกมาอีกหนึ่งครั้ง เราก็จะเห็นว่า bullet ทั้งหมดที่เมื่อกี้เป็นสัญลักษณ์รูปวงกลมจะถูกเปลี่ยนเป็นรูปดินสอทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยน bullet ตามที่เราต้องการได้ เมื่อเราได้มีการใส่ bullet ลงไปแล้วนะครับ เราอาจจะเห็นว่าระยะห่างระหว่างข้อความกับตัว bullet นี้มีระยะห่างที่มากเกินไปหรือว่าไม่เหมาะสม เราสามารถที่จะปรับระยะตัวนี้ได้นะครับ ก็ให้เราไปดูที่ตรงแถบไม้บรรทัดนะครับ จะมีรูปที่เป็นหัวลูกศรชี้ขึ้นอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเอาเมาส์ไปวางเนี่ย มันจะมีชื่อว่า heading indent นะครับ เอาเมาส์วางเอาไว้แล้วค่อยๆลาก เพื่อเป็นการปรับระยะห่างระหว่างตัว bullet กับข้อความของเราก็จะถูกปรับไปตามความเหมาะสมตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ถ้าพอแค่นี้ก็ปล่อยเมาส์ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้ตอนที่ครูเอได้สอนเรื่องของการใส่ symbol ลงไปนั้น ถามว่า symbol นำมาใช้แทน bullet ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้นะครับ เพราะว่า symbol นั้นเป็นการที่เราแทรกสัญลักษณ์พิเศษลงไป symbol จะสามารถใส่ตรงไหนก็ได้ของข้อความ symbol ใส่ไปด้านหลังก็ได้ symbol ใส่ไปตรงกลางก็ได้ระหว่างข้อความ แต่ bullet ตัวนี้จะใส่เอาไว้ที่ด้านหน้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรา ไม่ไปใส่ bullet แต่เราไปใช้ symbol เอามาแทนค่ากัน อย่างนั้นก็เท่ากับว่าทุกคนก็จะต้องมานั่งใส่ symbol ทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนครบทุกรายการ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ bullet จะใส่เอาไว้ที่ด้านหน้าของรายการย่อยเท่านั้น ส่วน symbol จะสามารถใส่ที่ตรงไหนของบรรทัดนั้นก็ได้ ไปทดลองใช้งานกันดูนะครับ แล้วจะเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น และจะทำให้การทำงานที่เป็นรายการย่อยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป พบกันใหม่ที่ครูเอสอนทำในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ